สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการแทรกสอดของคลื่นนะคะ การแทรกสอดเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้เมื่อคลื่นสองขบวนเคลื่อนที่ไปบนตัวกลางเดียวกันมาพบกันทำให้เกิดคลื่นลับ การแทรกสอดมี2ประเภทนะคะ คือการแทรกสอดแบบเสริม และการแทรกสอดแบบหักล้าง
ส่วนการแทรกสอดแบบเสริมนะคะก็จะเกิดได้ลักษณะนี้มีได้สองกรณีคือ เมื่อสารคลื่นมาเจอกับสารคลื่นและท้องคลื่นมาเจอกับท้องคลื่นนะคะ
แบบที่สองนะคะ การแทรกสอดคือแบบหักล้างเกิดขึ้นเมื่อคลื่นหรือส่วนของคลื่นมาเจอกันมีทิศตรงข้ามกันค่ะ
ตำแหน่งที่เกิดการรวมแบบเสริมกันจะมีค่าแอมพลิจูดมาก จะเรียกตำแหน่งนี้ว่าปฏิพับ และตำแหน่งที่เกิด การรวมแบบหักล้างกันจะมีค่าแอมพลิจูดน้อยเกือบเป็นศูนย์จะเรียกตำแหน่งนี้ว่าพับ
ขอจบการทดลองแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี้เรามาดูการทดลองของพวกเราดีกว่านะคะ มาดูการทดลองของเราดีกว่า
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลอง โดยการโยนหินลงน้ำเพื่อมาดูการแทรกสอดของคลื่น ครั้งแรกพวกผมจะโยนทีละก้อนนะครับ ครั้งต่อไปครั้งที่สองพวกผมจะโยนพร้อมกันครับ
ขอจบการทดลองแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ